ขอโทษหลายๆเด้อ ให้เว้าเนี่ยเถาะ ปีใหม่ก็บ่ได้รำสงกรานต์ก็บ่ได้รำปกติแล้วแต่ละปีละปีข้อยสิได้หลายที่สุด ให้ขอโทษเด้อบัดนี้ แม่นว่าคุณนายคัดฟังเอาถอดบ่โควิดสาดสัวพวมกำลังสีซัวมึงผ่านมาเที่ยวมัวนาขึ้นกว่าเดิมพวมสิเริ่มออกแอวหากินกูโดดเวียนน้ำมึงนายบ่โควิดเดเพกะเพเข้าเนี่ยเข้านี่บ่จักหนีจักสินลบปิ่นลบไป ลบไปนี่น้อยๆใหญ่ๆงวดรถงวดเรือขึ้นมาแล้วเรือใจเดพรใหญ่แม่นนั่นแล้วพวกนั้นมีอำนาจใหญ่ อำนาจใหญ่มีเงินเดือนกินพวกเศร้าดินมีแต่จอดกับจอดมีแต่ทุกคำมอดจากสิกินหยังเศรษฐกิจมันพังไปทั่วประเทศให้ละพี่น้องสังเกตว่าเป็นน้ำหยังเศรษฐกิจมันพังย้อนผู้นำหนาโง่นั่งโจโคกับบ่มีทางไปนั่งโจโคกับบ่มีทางไปเศรษฐกิจมันไล่ มันไล่มีแต่สั่งกับสั่งบะโควิดไหลหลังเข้าสู่เมืองไทยไปทางใดนี่จังแม่นลำบากปิดดังปิดปากหนหูหนหวยมีตั้งแต่กับช่วยมีแต่ช่วยกับช่วยมาปีกลัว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 ย้อนผู้นำสัวสัวละบ่แก้ปัญหาบัดภาษีนั่นนาขึ้นหน้าไวไว ไวไวขึ้นหน้าไวไว นี่ค่อยกระทบ